ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງเนาะ ສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນเด้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเฮ็ดบ่อกบเนาะ บ่อกบก็จับเอาตามหนองตามหยังนี่แหละ อ่ะ ก่อนสิไปรับชมคลิปเฮาก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเฮาแหน่เด้อ ไปเบิ่งกัน ย่างไปย่างมาเนาะ เห็นกบมันเต้นเดาะเต้นดองอยู่ในนี่ก็เลย เอ้อ สิลองเอากบนี้ไปเลี้ยงวะ เลี้ยงกินว่าซั่น เลี้ยงแบบธรรมชาติมีหยังก็ให้มันกินประมาณนี้นะ เลี้ยงโดยแหน่แดง เป็นขี้กระดอกขี้กระเดือนก็ขุดมาให้เป็นมดเป็นหยังหั้นนะ ก็เลยต้องได้เฮ็ดบ่อนี้หั้นได้ทุกคน ข้อยก็สิมาตักน้ำออกเนาะ ตักน้ำเพื่อจะเอากบนี่นะ หลังจากที่ตักน้ำไปมา ก็ได้เห็นตัวหนึ่งติดขึ้นมา ก็เลยจับเอา อ่ะ ก็ได้มาโตบ่ใหญ่ดอกทุกคน ประมาณส่ำนิ้วมือนี่แหละ บางตัวก็น้อยกว่านี่ ประมาณนี้เลย น่าจะฝนตกแล้วมัน มันไข่เนาะ นี่ก็งมประมาณนี้เลยแหละ อันน้ำนี้เพิ่นขุดเอาไว้ให้ตัวหมู เออ น้ำมันแบบว่าให้ตัวหมูกินแล้วมันไหลลงนี่หั้นนะ ค่อยทำอิฐค่อยบอกว่าบ่ให้ขุดมันสิเสียดิน ก็ว่าจั่งซี้ สุดท้ายก็ตกกบมาก็ได้ย้อนเนาะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้กบเฮา หลังจากนั้นข้อยก็สิมาเตรียมไม้เนาะ เตรียมไม้ไปเฮ็ดรั้วอ้อมกบหั้นนะ เฮ็ดหลักหั้นนะ อ้อมอันบ่อกบเนาะ บ่อกบนี่ก็อยู่ข้างบ้านเลย อยู่ข้างห้องบ่อนนอนเลย เปิดประตูมาก็เห็นเลย ตอนนี้คือสามโมงแล้วเนาะ แต่ว่าแดดยังแฮงอยู่ ยังกล้าอยู่ ยังร้อนอยู่หั้นนะทุกคน แล้วก็มาเริ่มขุดกันเลย หลังจากนั้นก็บดแหน่ จะเฮ็ดเป็นมุงมนเนาะ ว่าสิเฮ็ดสองบ่อ ຂ້ອຍຊິໃຊ້ດິນຕັກອ້ອມໆເນາະ กองอ้อมๆเป็นมนๆเลย ให้มันแบบสูงกว่า กว่าบ่อหั้นนะ น้ำมันสิบ่ล้นออก จะเฮ็ดเป็นแบบเป็นชั้นหนึ่งสองชั้นประมาณนี้หั้นนะ อันนี้ก็ขุดมาได้ระดับหนึ่งแล้ว กับเมื่อยอยู่ได้ทุกคนเลย เบิ่งคือแบบในใจคิดสิว่าสิเฮ็ดสองบ่อ บัดนี้ยันบ่ได้แล้วแหละเมื่อย บ่อเดียวนี่ก็เมื่อยแฮง แถมดินก็มีแต่หินทุกคนแข็ง <laughs> เบิ่งไปแล้วเป็นตาอยากหัวมันเมื่อย หลังจากนั้นข้อยก็สิเอาน้ำผสมกับดินเนาะ เพื่อสิมาปิด อ่า ป้าย ป้ายทางเทิงนี่ให้แบบว่าบ่ให้น้ำมันแห้งไวหั้นนะ แทนแทนดิน ดินซีเมนต์คล้ายๆจั่งซั้นหั้นนะ แต่เวลามันแห้งมันก็สิแตกออกคือกันนั่นแหละ แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ก็รับประกันได้อยู่เนาะ น้ำมันจึงบ่แห้ง สิเฮ็ดเบิดเลย อันนี้ก็เฮ็ดครั้งแรกคือกัน เฮ็ดแบบมั่วๆเลย เฮ็ดไปเฮ็ดมาบ่อเฮาก็สิแล้วแล้วเนาะ ยังแต่ต่อเติมทางลุ่มเด็กน้อยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาค่ำทุกคน เดี๋ยวสิไปต่อมื้อที่สองเนาะ จะให้ดินพอดีแบบให้ดินมันแห้งพอดีเลย มื้ออื่นก็พอดีดินแห้งเนาะ ค่อยเฮ็ดเฉพาะตอนแลง ก็เฮ็ดผักเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ อันนี้ก็มาต่อมื้อที่สองก็สิมาเสริมหลักเนาะเพื่อสิเฮ็ดรั้ว เพราะว่าหลักมันน้อยเกินไปเนาะ มันห่างหลักมันห่างก็เลยมาเสริมหลักน้อยใส่ตัวใดที่มันห่าง บัดนี้ข้อยก็สิมาแอ้มข้างบ่อเลย ก็สิใช้เป็นผ้านะบ่มีกระเบื้อง เป็นผ้าพลาสติก ผ้านี้ก็ตอนนั้นลาวอัน อันอิหยังก็อบขี้หมูเฮ็ดไฟฟ้าหั้นนะ ก็บ่รู้คือกัน เอาขี้หมูไปเฮ็ดอันไฟฟ้าตอนนั้นหั้น ตอนยังไฟยังบ่มาหั้น เดี๋ยวนี้เลิกใช้แล้วก็เลย ก็เลยตัดออกมา ตัดออกมาไว้ไปมุงนั่นมุงนี่เนาะ แล้วก็เลยเอาเศษมันมา มาแอ้มข้างเลย แอมกำลังสิแล้วเนาะ โตข้างๆนะมันมีแอ ข้อยก็บ่ฮู้ว่าแอมันอยู่ใกล้บ่ได้ เพิ่นว่าต้องอันไต่ตัดไปเพียงหน้าแข้งเพียงอันหลังตีนเพิ่นได้ เพิ่นว่าเพิ่นสิย้านแอมันเพก็เลยเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้ เพิ่นก็ได้ไปซื้อแยงมาใส่แทน เป็นเวรเพิ่นแล้ว ก็สิตัดประมาณนั้นเลย ก็ยังสิตัดลงอีกได้หั้นนะ เพิ่นว่าย้านแอมันเพก็เลยต้องสิตัดอีกตัวข้างๆใกล้แอหั้นเด้ เวลาลมพัดมามันสิมันอันย้านมันกระดอนกลับคืนหั้นนะ ย้านแอมันเพสินะ เพิ่นว่า หลังจากที่เราแอมแล้วเนาะ ก็สิมาอันรีดดินเนาะทางลุ่ม เพราะว่าข้อยบ่ได้ฝังอันอันแอมไว้เด้ ก็ต้องย้านกบออก ก็เลยต้องเอาดินมาอันรีดรีดรีดทางข้างนะ ผสมกับน้ำรีดเนาะ บัดนี้ก็สิมาเติมน้ำเนาะทุกคนเนาะ เติมน้ำแล้วก็เอากบลงไป สิมาเบิ่งว่าน้ำมันสิใสบ่ เพราะว่าดินมันแห้งแล้วเด้ น่าจะบ่ใสเนาะ เพราะว่าทางลุ่มมันบ่แห้งปานใดเนาะทุกคนเนาะ บ่ใสก็ย่างมันเถอะ นี่กบของเฮาก็จะประมาณนี้ ตัวน้อยๆนะ สิบปลายตัว บัดนี้ก็สิมาปล่อยเนาะ ลองนับเบิ่งว่าสิมีจักโต นี่เต้นลงเลยนับบ่ฮอดบ่ทันซ้ำ มันมีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ ส่ำนิ้วโป้นิ้วมือนี่แหละ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวก็สิไปก้านเนาะ กลางคืนมาก็สิมาก้านมาเพิ่มอีก เพราะว่ามันอยู่แถวข้างๆนี่เด้ มันมีสระเด้อยู่ข้างๆนี่ น่าจะมันขึ้นมาจากสระนั้น มันแม่มันไข่อยู่นั่น แล้วก็มันเกิดลูกขึ้นมา รอดจากป่าหั้นแหละ เพราะว่าหนองสระนั้นปลามันก็หลายอยู่ ก็เลยน่าจะตัวรอดแหละ ตัวใดรอดก็ขึ้นมาสินะ ผมซาค่อยคิดเด้ ก็สิมาเลี้ยงนะ เลี้ยงกินนี่แหละ ถ้ากบอันเขาเจ้าเลี้ยงเราบ่กล้ากิน อันนี้สิเลี้ยงแบบกบธรรมดาแบบนี้ละกล้ากินอยู่ กบเขาเจ้าเลี้ยงแล้วแบบอะเหยืองค่อย แล้วก็สิมาใส่อันนั้นเนาะ แหน่แดง ให้มันกินเนาะกบนี่ สิเลี้ยงแบบเป็นธรรมชาติ หาขี้กระดอกกระเดือดมาให้มันยามว่างเนาะ ก็จะประมาณนี้นะเนาะ อันคอก อันอิหยังก็บ่อกบของเฮา เออ เว้านี่ก็ผิด ก็สิมีใส่ท่อนะให้เพิ่นนอน เพราะว่าบ่มีต้นไม้ต้นหยัง บ่ทันมีดอกบอกดอกบัวมาใส่ในน้ำเนาะ ให้เพิ่นเซาห่มเซาเย็น ก็สิใส่ท่อไปก่อนเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ กบเฮายังตื่นอยู่ทุกคน อ่ะ อืม โตคำเขียดอีโมนี่ น่าจะประมาณนี้ทุกคน ใช้งานได้อยู่บ่ทุกคน ไปตาอยู่บ่ อ่ะ คลิปนี้ก็จบประมาณนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปเฮ็ดคลิปต่อ.